ข้อนี้เนี่ยต้องแปลเป็นหลักนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็น verb หมดเลยนะ เริ่มจากข้อ A ก่อน adapt มันจะแปลว่าปรับตัวปรับเปลี่ยน เช่นครูเบิร์ตเนี่ย adapt เข้ากับที่ทำงานใหม่ไม่ได้มีแต่คนหน้าตาดีครูเบิร์ตไม่มั่นใจเลย ส่วน bother มันจะแปลว่ารบกวน เนี่ยมันจะ bother เธอไหม ถ้าฉันเนี่ยจะเปิดเพลงดังมากๆ ฉันจะ dance แหละ bother รบกวน exceed แปลว่าเกินฮะ เนี่ยตั้งรายได้ไว้ว่าปีนี้น่าจะได้รายได้ประมาณ 50,000 ปรากฏมัน exceed มันเกินที่คาดหวังไว้ได้เป็นล้านหนึ่ง exceed เกิน ถัดไป conduct แปลว่าจัดนะ จัดงานสัมมนาจัดการสำรวจจัดการประชุม เดี๋ยวเรามาแปลโจทย์กันนะครับ ถ้าเกิดเขาวัดคำศัพท์ยังไงก็ต้องแปลนะ เขาบอกว่า the product that was launched launch แปลว่าดำเนินการ ถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์คือเริ่มลงมือทำอะ last month ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือวางขายแบบเนี้ย is already อะไรบางอย่าง sales expectation expectation แปลว่าความคาดหวังฮะ expectation ความคาดหวัง significantly significantly เจอบ่อยมาก แปลว่า อย่างมีนัยสำคัญหรืออย่างมากนั่นเอง ให้ตอบเป็นข้ออะไรฮะ C cat นะครับ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ถูก launch คือถูกวางขายเมื่อเดือนที่แล้วอะเนาะ เฮ้ย มันขายได้ดี เกินที่คาดเอาไว้อย่างเยอะมากเลยอะนะครับ มันเกินความคาดหวังด้านยอดขายไปอย่างเยอะเลยแก ตอบเป็นข้อ C cat ฮะ exceeding ข้ออื่นความหมายไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายมีคำว่า exceed อยู่ในคำคมด้วย เขาบอกว่า always aim to exceed expectation aim แปลว่าตั้งเป้าหมายครับ unless you're filling out your tax return tax return คือการคืนอะไร การคืนภาษี unless แปลว่าถ้าไม่ หรือเว้นเสียแต่ว่า in that case aim for accuracy accuracy คือความถูกต้องฮะ เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า จงตั้งเป้าให้เราเนี่ยทำเกินความคาดหมายไว้เสมอๆนะ สมมติตั้งเป้าว่าจะสอบ TOEIC ได้ 600อ่ะตั้งเกินนิดนึงเป็น 650 เขาบอกว่าเว้นเสียแต่ว่าตอนที่เราเนี่ยกรอกใบขอคืนเงินภาษีใบขอคืนเงินเรื่องภาษีฮะ ในกรณีนั้นเนี่ย เฮ้ย ตั้งเป้าให้ถูกต้องไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหกลักษณะนั้น พูดง่ายๆก็คือว่าตั้งเป้าไว้ ถ้าเกิดเป้ามันธรรมดาเราอาจจะไม่ตื่นเต้นนะแล้วบวกเพิ่มไปสักเล็กน้อย อยากได้ TOEIC 600 ตั้งสัก 650 ถ้าเกิดไม่ถึงไม่เป็นไร เราได้ 620 ยังไงก็เกินเป้าเดิมอยู่ดี ฝากเอาไว้นะครับ